ท่อน
แอคชั่นแปลกใหม่เนาะตีก้อยไปไกล แต่ว่าดึงแห้งไปเดี๋ยวปลาตื่น
นี่บอก
น้ำนิ่ง
นี่ บักไรบักไร
แอคชั่นแปลกไหม ปลาบอล
มันไม่ค่อยเห็น ดึงยังไงยิงดู โอ้มันคือหน่อยหน่อยนี่ว่ามันจีบไงวะ
ก็จะดูดาบมันออก
บ่ ดี ได้ได้อยู่ทำ
หน่อยหน่อย
นี่ถ้าทำนี่
หน่อยก็ หน่อยก็เอาไปก่อน
เออกินหน่อย
มันมาขึ้นคอเขาวะ
นี่ตัวนี้มั้ง นี่เอาตัวนี้
ลองดู
อุ้ยหามันหัวซักซะละ ใส่ละไปใส่ระเบิด เบิดระบบ
คุณตัวจีหานี่มันเต่าบ่ได้ดีอ่ะ เดี๋ยวเลย
นี่นี่บ่
โบเบ้โบเบ้
ดี
เดี๋ยวหน่อยนึง
ถือไว้นี่ เดี๋ยวจัดการเองเงียงไว้
มันอยู่ข้างกอเขานั่น
นี่ดิ เงียงหาที่ลงให้
พูดพูด
ดู
โอ้โห ไม่ได้
โมแบตมีสายบ่
ไม่มี
โอ้ย อะ ยังไม่ได้มั้งนะ เออ ไม่ใช่เน่าใช่มั้งเฮ้ย
นะ
ตัวนี้นะเน่าอยู่ตัว มัน <laughs> มันเห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ไฟ
บ่เห็นไฟสาดหาเขาบ่ให้เจ้างมเลย
โอ้ย
อันนี้อีหยังน้อยเลียลายอยู่น่ะอยู่เดินน่ะ
อู้นี่ดิบักหลายตัวนี้ดิ
มันก็ยังไม่ใส่
ก็บ่เห็นเนาะ ผู้หนึ่งสาดเนี่ยผู้หนึ่งอันนี้เว้ย
เน่าบ่
ผู้หนึ่งงุ่มผู้หนึ่งสาดบ่เห็นดิแหละ
เจ้าบ่ถือถุงใส่น้ำเอา
ลงมาห่วย ลงมา
โอ้ยไปอาบน้ำแล้ว
อุ้ยลงแต่ขานี่ถือให้ซื้อๆสิงุ่มเอาดอก
เกือบบูดยังบ่ได้ใส่อยู่
อุ้ย
เกือบเปื้อนอีกแล้วโอ้ย
ใส่เกือบตัวนั้นนะซื้อมาใหม่เนี่ย
โอ้สัญญาแล้วเลย
<laughs> นิ่ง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 
สิได้ใส่บุญกฐินนี่
กระถินใส่อีก
เราเสือโกกนี่ดิ
กระถินพูด
เดินหน้า
บ่ไกลดอกเราสะโกกออกจากอำเภอเมืองกับเราสะโกกกันล่ะ
อืม
ก่อนฮอดตะการโอ้ย
ย่างให้บ่ลงมาย่างน้ำพุนนี่พี่
บ่เป็นหยังน้ำมันไหลอยู่
นี่
อย่าไปย้าน
สองหน่วยใหญ่ๆนี่ เออซื้อไปอยู่ตรงนี้
อืม โอ้ย
อยู่ตีนข่อยหน่วยหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อ
นี่อยู่ตีนข่อยหน่วยหนึ่ง
สิ
บ่แม่นไปไปอีกหาเจ้าหาเจ้าเห็นบ่
ตัวนี้ เออเห็นแล้ว เป็นดี นี่ไป นี่แล้วนี่อยู่นี่เห็นอยู่กี่มีแต่หน่วยใหญ่เลย งุ่มเหมือนเอาหอย อืม
โอ้โหโอ้โหกองอยู่
ก้อยก้อยให้กินเลยเด้อ
อืมมีแต่หอย
ให้กินแล้วพ่อนก้อยให้กินเลยเด้อ
ปากกินอยู่ซะ
โอ้ย
กองอยู่นี่
สั่งยันคือแท้
โอ้โอ้หอยเน่าดิ
บ่ บ่หัวเอาเอาไปก่อนอุ้ยหอยเน่าเว้ย เอาไปก่อนดิ
แต่ทิมลงหนังฟงลงนะเพิ่นละ
เออหลายอยู่หลายอยู่ยังไง ไฟก็บ่เอื้ออำนวยเว้ย
เอาใหญ่ๆเนี่ยโอ้
ก็ดีเด้เอาหน่วยใหญ่อยู่นี่
ใหญ่แล้วบ่นี่
เอาออกก่อนซั่น
โอ้ย
เงี้ยๆตัวนี้ก่อนใกล้ๆนี่ดิ ใหญ่หลายมันหยาบ
อืม นี่จังหวะ
นี่นี่ อันนี้เน่าตัวนี้
โอ้ยอืม เน่าตัวนี้ เอา เดี๋ยว
ต้องไปส่องผุนมีบ่เออเป็นเปลี่ยนมาดิมีเลยเนาะ
น้ำคุณก่อนบ่เห็น
บ่เป็นหยังเฮาจ้างไว้ก่อนเฮาก็ปล่อยมันดี โอ้หลายอยู่ กินบ่หลายดอกกินเพราะเช้าหิวซื่อนะ นิ่งก่อน ก็คือสิบ่ว่าเนาะเอาบักหอยก่อน อุ้ย
ไม่
มื้ออื่นไม้ได้ก่อนไหมสิไปนำอยู่บ่
ไม้มหาชนมันเพิง
ไปไกลแท้ไป
ไปนี่ก็ได้ไป ซ้ำฮ้อนแดดฮ้อนก็ไปนี่ก่อน ไปไปบันอันนี้ล่ะ ราคาก่อน เติมแล้วเหมือนก็จังอวยๆๆขึ้นไปเล่นไม้มหาชน
อืมเดี๋ยว
เรื่องก่อน
แม่นเบิดเลย อือระวังเด้อเด้ง เอาไว้กินเบิ่งบอลนะเด่นจะเข้าเฮ็ดให้นุ่นเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดให้บ่วะ
ซ้ำสี่อย่างซ้ำเสียบไม้ซ้ำสองซ้ำไม้ในตู้เย็นก็ยังอยู่นั่น
บ่บ่ได้ปานใดปานใด นุ่นเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดให้กันนะ ต้มแล้วก็มาย่างบ่ ใช่ล่ะ
อุ้ยถ้าต้มแล้วไม่ย่างหยาบไปใช่ได้พี่
แม่นอยู่บ่
มีแต่ เผาโหลดเผาเบิดหน่วยนั่น
<laughs>
เออ
นั่นน่ะ
เห็นบ่คนจีนเฮ็ด
อืม
แก้วได้ถ้วยน้อยเยาะๆซั่นเด้นี่ ไปทอใหม่บ่
แม่
คุณแล้ว
นี่ทอนี่ล่ะ อันนั้นเนี่ยบ่เห็นซื่อ
ขึ้นลงดังกกๆมันจะบ่หอยเน่า
นี่หน่อย น้ำมันไหลแห้งไป บ่โดนดอก หนีมือ
นั่นไง
ต้องย่างตามน้ำแนวนี้
น้อยแล้ว โอ้ มา ตัวได้ใหญ่เลย
โอ้ยอย่าให้มันใหญ่เถอะเอาให้มันเบิด หน่วย โอ้บ่ต้องไปเอาไก่บ่หอย น่าสิบ่หอยปีนี้เนาะ
อืม อย่างวะ
เต็มต้นไม้อยู่
แม่หนุนว่าอยู่หลังตู้นี่อยู่หน่อยนึง หอยหน่วยอยู่ดอกอยู่หลังหลังกอสอคนนั้น แม่หนุนว่ามันไปหลังตู้วะหลังตู้บ้า มันนั่งสางขนอยู่เครื่องหลังเครื่องปิ้นอยู่นึง
ไปกัดเครื่องบินมันเลยมันหายไปดิ เครื่องบินหกเจ็ดพัน มันยังหายเป็นผม ไฟก็บ่ฮู้เพราะไฟบัด
ไปพันปี
นี่ พอแล้ว กินสองคนเนาะ กินผู้เดียวจ่อยไปจัก
ยามเฮ็ดยามหาบ่หลายคนดอกเฮ็ดขึ้นเบิ่ง
โอ้ย
มันอยู่หลังกอเขานี่ก็มีบ่แม่น
อืม
โอ้ยน้อยๆเอาให้มันใหญ่ซะ
หอยจูบ หอยจูบ พอละ
สิเบ็ดยางสิเบ็ดอยู่ของเขานะ
เอาไรของคนสิเบิด น้องท่อน้ำขึ้นเนาะ
โอ้ย บ่ทันที่ตาย
เบิดนะ
เอาหัวสิไค
อืม
มาทุบทุบทุบ เออ
ผลงานครับของหอยเชอรี่มัน
ของจัดบ่ตื่นบ่ตื่นเลย
ไปเสียหยังกินแล้วเว้ย
ต้องบ่มีเลือดมีหยาง
เออ เดี๋ยวพาบอกหอยเชอรี่ไปก่อยครับ โอ้ย ใครก็อยู่ซื่อๆ ผลงานเนี่ย บอกหอยเชอรี่ ซ้ำเปียวบอกหอยมันสิยาก ของตายตัวหอย
มันมีเลือดมีหยาง
ใส่หม้อเรียบร้อยครับ โอเค เป็นไรคุณครูจิรพร อืม อันนี้หมอนเด้อ อืมเปื่อยแห้งหน่อย หอยหยังกับบ้านเจ้าเอิ้น
เชอรี่ หอยหมื่น
หอยเชอรี่ครับ เนี่ยครับหลังจากต้มแล้ว เอามาแกะแนวนี้ก็ต้องล้างแล้วก็ ผ่าตามนออกนะครับ อืม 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 ปกติเขาบ่ออกหลายปานนี้ดอก อ้ายต้องเอาออกหลายเพราะว่ามันอยู่ในน้ำ น้ำ น้ำในกะหน้านะ
อืม
อืม อืม ต้มยำ ลางคนก็บ่ออกเดะ กินเลยนะ นี่เห็นบ่ อืม มักไผมักมัน ซาวเกลือครับ ไม่ไม่ไม่มี โอเค กรองน้ำครับ เอา
อืม
ครับล้างแล้วสะอาดขาวจูนพูนครับ ตาก็บ่ยัง ก่อนสิก้อยนะเราต้องชิมก่อนว่าหัวหอยมันแหยบ่เนี่ยครับ อื้อ แจ่วทั้งเคี่ยวทั้งส้ม <laughs> เดี๋ยวก่อนนะอืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม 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 สุดยอดครับ